ข่าวนี้น่าตกใจแต่ไม่แปลกใจค่ะ เมื่องานวิจัยชี้เด็กที่ใช้สมาร์ทโฟน หรือดูทีวีเยอะมีสมองเล็กและ IQ ที่น้อยกว่าปกติ เด็กสมัยใหม่ใช้เวลาไปกับหน้าจอมาก ยิ่งขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่งานวิจัยจากวารสาร Developmental Cognitive Neuroscience ระบุว่า แม้ว่ากิจกรรมที่ทำผ่านระบบดิจิตอลบางอย่าง เช่นเกมเพื่อการศึกษา อาจมีประโยชน์ในด้านการเรียนรู้ แต่หลักฐานโดยรวมชี้ว่าพฤติกรรมการใช้หน้าจอที่มีการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน จะบั่นทอนพัฒนาการของสมองลง งานวิจัยดังกล่าวใช้ฐานข้อมูลเด็กทั่วยุโรปที่มีข้อมูลจากเด็กหลายพันคนเกี่ยวกับ IQ พฤติกรรมการใช้หน้าจอ จากข้อมูลพบว่าเด็กที่ใช้เวลาไปกับการออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรมมีแนวโน้มที่จะมี IQ มากกว่า มีขนาดของสมองที่ใหญ่กว่า ผลวิจัยนี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นอย่างยิ่งในการจัดการ และควบคุมการใช้อุปกรณ์ที่มีจอในเด็ก และต้องส่งเสริมให้ทำกิจกรรมทางกายภาพมากขึ้นกว่าเดิม โดยเด็กอายุ 2-5 ขวบไม่ควรใช้งานนานเกิน 1 ชั่วโมงต่อวันสำหรับเด็กอายุ 6 ปีขึ้นไปไม่ควรใช้งานเกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน โดยเฉพาะตอนกลางคืนควรมีระยะเวลาที่พักหน้าจอก่อนนอน บางทีการรักลูกในยุคนี้คือการควบคุมไม่ให้ใช้หน้าจอเยอะเกินไปค่ะ